สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำการใช้งาน Program Smart IMC นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชัน ที เจ็ด นะครับ ที เจ็ด T ก็ย่อมาจากว่า tabulator นะครับ ไม่เป็นไรครับ อันนั้นเป็นเรื่อง เทคนิคนะครับ ก็ สำหรับ เวอร์ชันนี้นะครับ ก็จะใช้งาน ง่ายขึ้นนะครับ เมื่อเทียบกับเวอร์ชันที่แล้วนะครับ มันจะเป็น มันจะมี หลายๆ หลายๆ แท็บด้านบนเนาะให้เราเลือกเอาใช่ไหมครับ ในส่วนของเวอร์ชันนี้ก็ หลายๆท่านนะครับ user อยากให้มันเป็นแบบ เป็นหน้าเดียวนะครับ แล้วก็มีผลสรุปต่างๆนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ลงทะเบียนได้สรุปรายงานได้ แล้วก็ดูเช็คดูสถานการณ์ได้นะครับ ค้นหาแล้วก็เข้าไปเลือกที่จะ ผู้ป่วยในการติดตามผู้ป่วยได้นะครับ อ่ะ นะครับสำหรับเบื้องต้นนะครับ เวลาเราเปิดหน้าจอปุ๊บนะครับ เราก็จะเห็นรายชื่อคนไข้เนาะนะครับเป็นชื่อสมมุตินะครับ สมมติว่า ถ้าเรามี ถ้าเป็น โรงพยาบาลนะครับที่ลูกข่ายเนาะ หรือว่าโรงพยาบาลที่ จะติดตามผู้ป่วยนะครับ เราก็สามารถที่จะ ค้นชื่อในนี้ได้เลยนะครับ สมมติว่าผมค้นชื่อว่า มานะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ มานะก็จะขึ้นมานะครับ เช็คดูว่า status นะครับ ดูตั้งแต่สีเลยนะครับ สีก็คือสีดำอันนี้ก็คือ status ก็แสดงว่าคนไข้อาจจะเสียชีวิตติดตามไม่ได้หรือย้ายที่อยู่นะครับ เราเช็คในผลการติดตามตรงนี้ก็ได้ครับ แต่ถ้าเป็นสีแดงเนาะ คลิกเริ่มต้นการค้นหาเนาะถ้าเป็นสีแดงนะครับ อย่างเงี้ย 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 เป็นต้นนะครับ ก็แสดงว่า สิ้นสุดระยะติดตามแล้วนะครับ การสิ้นสุดระยะติดตาม ก็หมายความว่า ครบระยะก็ได้นะครับ นะครับ ก็คือ บี ไอ เต็ม ยี่สิบ หรือว่า ครบเกิน หก เดือนไปแล้วนะครับ ก็จะอยู่ใน เงื่อนไขของสีแดงนะครับ ในส่วนของสีเหลืองนะครับ ก็จะอยู่ในช่วง หก เดือนที่เราจะต้องติดตามเนาะ สำหรับท่านที่อยากจะ ติดตามผู้ป่วยเราก็อาจจะเลือกเฉพาะสีเหลืองก็ได้ ให้ความสำคัญกับคนไข้ที่เป็นกลุ่มสีเหลืองนะครับ เพราะกลุ่มนี้จะอยู่ในช่วง หก เดือนนะครับ ที่เราต้องติดตาม อย่างคุณอารีเนาะ นะครับ ติดตามแค่ หนึ่ง ครั้งเองนะครับ อันนี้จำนวนครั้งติดตามก็คือ หนึ่ง หก ครั้งก็คือ หก ดาวนะครับ อันนี้ติดตามไป หนึ่ง ครั้งก็คือ หนึ่ง ดาวนะครับ ผลการติดตามยังไม่ระบุนะครับ บี ไอ คงเดิมก็ บี ไอ คงเดิมก็จะเทียบ คลิกเข้าไปดูก็ได้นะครับ ก็จะเป็นการเทียบกับ อ่าสิบสอง นะ เทียบ บี ไอ นะครับ กับเริ่มต้นนะครับ ถ้า บี ไอ เริ่มต้นเท่าไหร่ แล้วก็ บี ไอ ครั้งสุดท้ายเท่าไหร่ มันก็จะให้เป็นคงเดิมนะครับ ดูตรงกราฟก็ได้นะก็จะเห็นว่ากราฟมันขึ้นมาคงเดิมเนาะ อาจจะปิดไปก่อนนะครับ นะ เราก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะ สำหรับใครที่จะ อันดับแรกนะเดี๋ยวผมจะไล่อันดับแรกไปก่อนเนาะ อันดับแรกนะครับ เข้ามาที่ลงทะเบียนนะครับสำหรับ เราเจอคนไข้รายใหม่เลยนะครับเราก็มาลงทะเบียนก่อนนะ ลงทะเบียนปุ๊บ ทีนี้ มันก็จะมีช่องเยอะๆนะครับ แล้วก็จะมีแท็บตรงนี้นะข้อมูลผู้ป่วยการฟื้นฟูสรุปผลการส่งต่อนะครับ สำหรับโรงพยาบาลที่ ไม่สะดวกนะครับที่จะ มีช่องเยอะๆนะครับเราอาจจะระบุลงแค่เจ็ดช่องก็ได้นะครับเช่น ชื่อตรงที่เป็นกระพริบเนี่ยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเนาะ ถ้าลงอย่างรวดเร็วก็จะแป๊บเดียวนะครับผมชื่อ Pichit Raetai อ่ะ สมมติว่าเขตรับผิดชอบ ก็ drop down แล้วก็เลือกเป็นนิคมน้ำอูนนะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องกรอกนะครับ แล้วก็มาเลือกกลุ่มโรคสมมติว่าเป็น ที บี ไอ เนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชนิดนะครับ วินิจฉัยก็อาจจะเป็นรายละเอียดนะครับ รายละเอียดเช่น subdural hemorrhage นะครับ subarachnoid หรืออะไรต่างๆนะครับ การรักษาเนาะ ได้การได้ทำกายภาพบำบัด หรือว่าผ่าตัดนะครับวอร์ดก็ใส่เข้าไปเตียงก็ใส่เข้าไปนะรายละเอียดการรักษาผลตรวจร่างกายอะไรต่างๆนะครับ อ่ามันอาจจะเยอะนะครับจริงๆเราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ วันที่ admit อ่าวันที่ขึ้นทะเบียนนะครับ แยกไว้สองช่องนะครับแต่ว่าที่จำเป็นก็คือวันที่ขึ้นทะเบียนเนาะเพราะว่า บางทีเราไปเจอในชุมชนคนไข้อาจจะไม่ได้ admit นะครับคนไข้อาจจะ discharge มาจากที่อื่นนะครับอาอาจจะมาจาก จังหวัดอื่นนะครับ เนาะกลับมาแล้วก็ไม่ทราบประวัติอะไรเลยเนาะแต่เราไปดูแล้วว่าคนไข้น่าจะ เขาขึ้นทะเบียน ไอ เอ็ม ซี แล้วแล้วก็เอาวันนั้นเลยนะครับเป็นวันขึ้นทะเบียนเนาะ และ Barthel Index เริ่มต้นนะครับแล้วก็คลิกนะครับ แล้วก็มาเลือก อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับมันก็จะคำนวณให้เราเองอัตโนมัตินะครับถ้าเราเลือกปุ๊บ มันก็จะคำนวณให้เราเองเนาะอย่างเงี้ยเป็นแปดนะครับ แล้วก็เข้าเกณฑ์ ไอ เอ็ม ซี หรือเปล่าเนาะถ้าเข้าเกณฑ์ก็เลือกเข้าเกณฑ์ ถ้าไม่เข้าเกณฑ์ก็ใส่ตรงนี้นะครับส่วนตัวนี้ก็คือ บางกรณีที่เราไม่ ไม่ทราบนะครับ สมมติว่าคนไข้ admit อยู่แล้วเราไม่ได้ไปดู หรือว่าไปดูไม่ทันหรือติดวันหยุดที่หยุดยาวๆเนาะเราไม่ได้ไปดูนะครับแล้วก็ใส่ discharge ก่อนการประเมินก็ได้นะครับ แล้วเราก็มามาแก้ไขทีหลังเนาะถ้าเราไม่กรอกอะไรเลยมันจะบันทึกไม่ได้นะมันก็จะฟ้องขึ้นมา เราต้องบันทึกก่อนนะครับ เราก็ต้องใส่เข้าไปว่า ไอ เอ็ม อะไรเนาะแล้วก็ บี ไอ ตอน discharge เราจะใส่เป็นก็ก็เลือกเหมือนกันนะครับอย่างเงี้ยใส่ไปเนาะมันก็จะคำคำนวณให้อัตโนมัตินะครับ ประเภทเตียงก็เตียงหนึ่งเตียงสองเตียงสามเตียงสี่นะครับ ตาม long term care ปกตินะครับ แล้วก็เข้าเกณฑ์ ไอ เอ็ม ซี ที ที เอ็ม หรือเปล่าเนาะนี่ก็เข้ามาดูคำอธิบายได้ครับว่าหมายถึงอะไรเนาะแต่ตอนนี้ไม่มีไม่มีแล้วนะครับเเงินที่จะ top up ในส่วนของ ไอ เอ็ม ซี ที ที เอ็ม นะครับ ในเขต แปด นะครับ แต่ว่าถ้าโรงพยาบาลไหนที่ให้การดำเนินงานอยู่ครับ ก็อาจจะใส่เข้าไปก็ได้เนาะแต่ถ้าเดี๋ยวใช้งานไปสักพักนะครับ ตรงนี้ช่องนี้ถ้าไม่ได้ใช้งานเดี๋ยวอนาคตอาจจะลบออกนะครับ แล้วก็จำนวนวันนอนที่ได้รับการกายภาพบำบัดนะครับ เช่นคนไข้นอนอย่างเงี้ย นอน discharge ใส่วันที่ discharge ด้วยนะครับถึง สิบสาม เนาะ นอนวันที่ หก ถึงวันที่ สิบสาม นะครับ นอนประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะเราอาจได้ทำกายภาพบำบัดประมาณ ห้า วันสมมตินะครับ แล้วเราก็ปัญหาจริงๆก็เสร็จแล้วนะครับ แป๊บเดียวเนาะสำหรับโรงพยาบาลที่กังวลว่าข้อมูลเยอะเกินไปนะครับ แล้วก็ใส่เจ็ดแค่นี้เราก็บันทึกได้นะครับพอบันทึกปุ๊บก็เรียบร้อย ข้อมูลก็จะหายไปนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะมาแก้ไขนะเราก็ต้องมาปิดนะครับอ่าตรงนี้ข้อมูลที่เราบันทึกไว้จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ คนไข้ใหม่สุด คนไข้รายใหม่สุดก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้เนาะอ่าตรงนี้ก็ยังติดติดตามก็ยังศูนย์อยู่นะครับโอเค เดี๋ยวเราก็คลิกเข้าไปนะ ถ้าเราจะติดถ้าเราจะเข้าไปแก้ไขนะครับเราก็คลิกเข้าไปเนาะหรือเราจะไปค้นตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้ารายชื่อมันตกไปแล้วก็ค้นตรงนี้ก็ได้นะครับเนาะมันก็จะขึ้นว่า ตอนนี้จะเป็น starting phase เพราะว่ามันเอ่อเขาเราเพิ่งลงทะเบียนไปวันนี้เนาะนะครับ อันนี้ก็จะแจ้งว่าเอ๊ะเหลือเวลาติดตามอีกกี่วันนะครับ แล้วก็ครบกำหนดเมื่อไหร่นะครับวันที่เท่าไหร่เนาะส่วนข้อมูลพื้นฐานนะเราก็ยังมาแก้ได้ใส่เข้าไปได้อยู่นะครับ จริงๆเราใส่ตั้งแต่ตอนลงทะเบียนเลยก็ได้นะครับ ตรงข้อมูลพื้นฐานตรงนี้เนาะก็ใส่เข้าไปนะครับ โรงพยาบาลอุบัติเหตุจราจรนะครับ พวกนี้ นะครับ พวกนี้ถ้าข้อมูลมัน privacy มากๆ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้เนาะ ครับ ถ้ากลัวเรื่อง privacy นะครับ แต่ว่าถ้าเราถ้ามันจำเป็นในการที่เราจะต้องเอาไว้ติดตามเยี่ยมผู้ป่วยนะครับ ก็ใส่เท่าที่จำเป็นนะครับ ในส่วนของอุบัติเหตุจราจรนะครับ ก็กรณีที่คนไข้เป็นเคสอุบัติเหตุเนาะ traumatic brain injury นะครับ หรือว่า spinal cord injury fracture hip ก็ใส่เข้าไป จะใส่ก็ได้นะครับสำหรับเราอาจจะเก็บข้อมูลเฉยๆเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นโรงพยาบาลที่ขึ้นทะเบียนผู้ป่วยครั้งแรกนะครับ ก็ถ้าไม่เข้าใจก็มีคำอธิบายอยู่นะครับ ว่า สมมติว่าเวลาเรา admit นะครับแล้วก็ ก็เอาวันที่โรงพยาบาลนั้น admit ก็เอาชื่อโรงพยาบาลนั้นนะที่ admit นะครับ หรือว่าชื่อโรงพยาบาลนั้นที่ออกไปเจอผู้ป่วยในชุมชนก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีบอกว่า รูปแบบการขึ้นทะเบียนนะครับ ขึ้นทะเบียนแบบไหนเนาะสมมติว่าเราเลือกเป็นแบบ ตรงนี้ก็จะให้เลือกเป็นแบบ วินิจฉัย admit นะครับ นะครับสำหรับผู้ป่วยในชุมชนเนี่ยอันนี้ก็เป็นโรงพยาบาล ที่ขึ้นทะเบียนนะครับ แต่ว่าอาจจะต่างกันกับ โรงพยาบาลในเขตที่รับผิดชอบนะครับ มันก็จะมีความต่างกันอยู่ครับบางทีคนไข้อาจจะ อยู่อีกอำเภอหนึ่งนะครับ แต่ว่า เราไปเจอในอีกอำเภอหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับเราก็อาจจะใส่ให้เขาก็ได้เนาะโอเค ครับ การฟื้นฟู ก็ว่าไปแล้วนะครับ สรุปผล ในส่วนของสรุปผลก็ ผลการติดตามเนาะ เราก็ใส่ว่า ย้ายที่อยู่ติดตามไม่ได้เสียชีวิตนะครับเราก็มาเลือกตรงนี้เนาะเวลา status ของคนไข้เปลี่ยนไปเนาะ หรือว่ายังไม่ได้ติดตามลงเยี่ยมนะครับติดตามแล้วนะครับแต่ยังไม่ครบหกเดือนเนาะอันนี้คือติดตามครบหกเดือนแล้วนะครับหรือ ดี ไอ เต็มยี่สิบ ส่วนตัวนี้ก็ อันนี้ผมทำเป็น auto ไว้นะครับไม่ต้องกรอกอะไรก็ได้เดี๋ยวมันเดี๋ยวมัน auto เองเนาะ แล้วก็ประเภทเตียงนะครับอ่าก็จะเหมือนกับ ประเภทเตียงตรงนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นประเภทเตียงตอน ตอนสรุปผลว่า ว่าดีขึ้นเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวมันเหมือนกันเนาะอาจจะสับสนเดี๋ยวผมจะ ทำว่า เป็นประเภทเตียงเมื่อ เมื่อเมื่อสิ้นสุดนะครับการฟื้นฟูเนาะ เมื่อเมื่อครบหกเดือนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับส่วนตัวนี้ อันนี้ประเภทเตียงเริ่มต้นนะครับ โอเค อันนี้ก็กรณีที่ โรงพยาบาลได้ admit เราก็ใส่ว่าได้ admit ไอ เอ็ม ซี bed หรือ ward ก็ใส่เข้าไป ถ้าไม่ได้อันนี้คือกรณีที่ไม่ได้ admit นะครับ ถ้าไม่ได้ admit ก็ เอ่อก็เลือกนะครับว่าเหตุผลที่ไม่ได้ admit นะครับเป็นต้นเนาะ ภาวะแทรกซ้อนนะครับเราคลิกมันก็จะมีขึ้นมานะ เราก็เลือกนะครับ อื่นๆให้เราระบุตรงหมายเหตุก็ได้นะครับ เราก็เลือกเข้าไปสมมติว่ามีหมดเลยเนาะ นะครับมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ให้หมดเลยนะครับ ถ้าเราจะเอาออกก็ ก็ติ๊กออกเอาที่จำเป็นเนาะ เป็นต้น อื่นๆจะเขียนอะไรก็เขียนนะครับตรงนี้นะครับ เนาะแล้วก็จะบันทึกนะครับ แต่อันนี้เป็นการบันทึกผู้ป่วยรายใหม่ไปแล้วเนาะมันก็จะบันทึกไม่ได้ ครับเพราะว่าเราต้องใส่ชื่อผู้ป่วยรายใหม่ ครับ ทีนี้ กลับมานะครับตอนติดตามเนาะ ทีนี้ กลับมาอันนี้พูดผมพูดย้อนไปย้อนมาเนาะ การฟื้นฟูเนี่ยก็พูดไปแล้วแล้วก็ใส่เข้าไป อันนี้ก็เป็น เรื่องของ rehabilitation problem multiple impairment นะครับ แล้วก็ เลือกเนาะ แล้วเราก็ใส่ครับใส่รายละเอียดก็ได้นะครับ เนาะ ใส่เข้าไป ครับ ในส่วนของต้องการ consult แพทย์เนาะแล้วก็คลิกนะครับมันก็จะอยู่ข้างล่าง อย่างเงี้ยคลิกตรงนี้ปุ๊บ เนาะเราก็เลือกนะครับ อันนี้ก็ใช้สำหรับ ในโรงพยาบาลที่จะต้องการฟังก์ชันนี้นะครับ ก็จะต้องสร้างไลน์กลุ่ม consult ในโรงพยาบาลหรือว่าในเครือข่ายหรือในจังหวัดขึ้นมาก็ได้ นะครับแล้วก็ สร้างกลุ่มไลน์ขึ้นมาแล้วก็จะต้องขอโทเค็นไลน์นะครับแล้วก็ ใส่ข้อมูลปุ๊บนะครับแล้วก็กดส่ง ผมสมมติว่าผมใส่รหัสเป็นหนึ่ง สอง สามแล้วก็กดส่ง ข้อมูลมันก็จะเข้าไปในไลน์กลุ่มนะครับว่าก็จะเด้งในมือมือถือผมแล้วนะครับว่า ผู้ป่วย คนนี้นะครับวินิจฉัยว่าเป็นอย่างนี้นะครับ ส่งต่อ ขออนุญาตปรึกษาเรื่องอะไรประเด็นปัญหาที่ต้องการปรึกษานะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ นะครับ ในส่วนของการติดตามนะครับทีนี้กลับมาที่เรื่องของการติดตามเนาะสมมติว่าเรา คลิกมาที่การติดตามนะครับอันนี้ก็จะเห็นว่ามันกระพริบอยู่เนาะ กระพริบอยู่นะครับ ก็แสดงว่าการติดตามยังเป็นศูนย์ ยังไม่ได้ได้ติดตามเลยสักครั้งนะครับดูในกราฟก็ได้ ก็จะเห็นว่า บี ไอ ช่วงที่ admit หรือว่าช่วงที่ regist นะครับกับ บี ไอ ตอน discharge มีแค่นี้นะครับแต่ บี ไอ ศูนย์ หนึ่งถึงหกเนี่ยยังไม่มีเลยเนาะ เราก็ต้องมา ที่การติดตามแล้วก็ เลือกวันที่ติดตาม แล้วก็ใส่ บี ไอ เข้าไปเนาะ ก็เลือกนะครับเหมือนกันเนาะตรงนี้ก็จะคำนวณขึ้นไปเนาะ เลขมันก็จะบวกไปบวกไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าสำหรับท่านที่ ไม่อยากคลิกอย่างเงี้ยเนาะ ก็ ใส่ไปเลยก็ได้ใส่ตัวเลขเข้าไปเลยก็ได้ ผมก็อนุญาตให้แบบนี้อยู่เนาะบางคน อาจจะใส่เข้าไปเนาะ ไม่สะดวกที่จะมาเก็บเป็นอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าถ้าเก็บอย่างเงี้ยมันจะมันจะดีตรงที่ว่าเวลามาดูย้อนหลังนะครับเราก็จะรู้ว่าคะแนนอันไหน คนไข้ ทำได้เต็มแล้วเหลือคะแนนไหนที่ยังทำไม่ได้แล้วก็จะมาฟื้นฟูมาเน้นตรงนั้นเป็นต้นนะครับ แล้วก็ลงชื่อนะครับ เสร็จปุ๊บหรือรายละเอียดอื่นๆเราก็ใส่เข้าไปในนี้เนาะแล้วก็กดบันทึกนะครับ อ่าบันทึกเสร็จแล้วก็จะเห็นว่าผู้ป่วย มันก็จะโปรแกรมก็จะคำนวณให้ว่าผู้ป่วยมีคะแนน Barthel Index เพิ่มขึ้นนะครับ จากไหนก็คือตอนนี้ สิบสาม ใช่ไหมครับ มันก็จะเปรียบเทียบกับตอน บี ไอ เริ่มต้นก็คือ แปด นะครับ สมมติว่าผม ทำให้มันเป็น แปด เท่ากันเนาะ ให้เป็น แปด เท่ากันนะกดบันทึกใหม่ ผู้ป่วยก็จะมี บี ไอ คงเดิมนะครับ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับตรงที่ผมทำเป็นออโต้ไว้นะ เป็นคงเดิมนะครับ คงเดิมก็คือมันก็จะเทียบจาก บี ไอ เริ่มต้นนะครับ นะแล้วก็จะมาดูกราฟว่า เห็นไหมมันขึ้นมาคงเดิมเนาะ โอเคแล้วก็ปิด สมมติว่าเราจะส่งต่อผู้ป่วยเนาะ เหมือนกันนะครับ ส่งต่อผู้ป่วย เอ๊ะอันนี้มีส่งต่อผู้ป่วยไหม อ่ามีเหมือนกันเนาะส่งต่อผู้ป่วยนะครับ ส่งต่อผู้ป่วยนะครับก็ แล้วก็เลือกโรงพยาบาล ต้นทางสมมติว่า ส่งจากโรงพยาบาลสกลไปที่โรงพยาบาล สว่างแดนดินนะครับ อย่างนี้เนาะ แล้วเราก็ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับต้องการพิมพ์อะไรบอกโรงพยาบาลก็ได้นะครับแล้วก็ชื่อผู้ส่งนะ แล้วก็แจ้งเตือนปึ๊บ ยืนยันการส่งไลน์หรือไม่ถ้าเรากดยืนยันปุ๊บ ข้อมูลมันก็จะกลาย อ่าก็จะเด้งแล้ว มันก็จะไปในในไลน์กลุ่มอีกไลน์หนึ่งนะครับก็คือตัวนี้ก็จะเป็นไลน์กลุ่ม ที่เรียกว่าไลน์กลุ่มส่งต่อนะครับในจังหวัดเนาะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นไลน์กลุ่ม consult นะครับ อาจจะอยู่ในส่วนของ โรงพยาบาลก็ได้ที่มีแพทย์ หรือว่ามีใครมีแพทย์ที่รับ consult เนาะ นะครับส่วนการส่งส่งต่อก็ ในจังหวัดนะครับส่งต่อเยี่ยมบ้านเนี่ยนะครับในกลุ่มก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ แล้วก็เราจะให้คนไข้ปริ้น นะครับปริ้นใบส่งตัวไปด้วยนะครับก็จะมีคลิกแล้วก็มีรายชื่อแล้วก็พิมพ์เพิ่มในส่วนของ plan แล้วก็สาเหตุที่ส่งต่อเนาะหรือจะพิมพ์เพิ่มแก้ไขในนี้ก็ได้นะครับแล้วก็กดปริ้น นะครับปริ้นปุ๊บแล้วเราก็เลือกปรินเตอร์เนาะ นะครับเลือกปรินเตอร์นะครับแล้วก็ปริ้นมันก็จะ คนแล้วก็ปริ้นให้คนไข้แล้วคนไข้ก็ถือไปที่โรงพยาบาลปลายทางนะครับ โอเคเนาะ ในส่วนของสุขภาพจิตนะครับ ก็ คลิกแบบประเมินเนาะคลิกดูแบบประเมินตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก นี่นะว่ามีปัญหาไหมนะครับ ก็เป็น เก้า คิว เนาะ เป็นตัวคัดกรอง เรื่องของภาวะซึมเศร้า เก้า คิว นะครับ ก็ดูซิว่า เข้าเกณฑ์ไหมถ้าสิบแต้มก็จะอยู่ ระดับน้อยนะครับอย่างนี้เป็นต้นเนาะ โอเคอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วก็ สรุปผลเนาะ อ่าอันนี้สรุปผลใช้กรณีที่ ใกล้ๆครบหกเดือนแล้วนะครับแล้วก็ แล้วก็มาสรุปผลนะครับหรือว่า บี ไอ มันเต็มยี่สิบมันนี้มันก็จะแล้วเราก็มาสรุปผลให้เลยเนาะหรือก็เกิดภาวะแทรกซ้อนแล้วก็มา มาติ๊กติ๊กได้เลยนะพวกนี้นะครับติ๊กได้เลยเนาะ เนาะ ติ๊กได้เลยนะครับเลือกได้เลยเนาะ นะครับ ระหว่างที่เราติดตามคนไข้แล้วก็เราก็มาสามารถมาเลือกได้เลยนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับฟังก์ชันแล้วก็กด save กดบันทึกนะครับ เสร็จปุ๊บ เราก็มาดูมันก็จะเรียลไทม์ ให้ติดตามไป เดี๋ยวเอาใหม่ เห็นไหมครับตรงนี้ก็จะกลายเป็น สีเหลืองนะครับสีเหลืองก็คือ อ่า อ่าอันนี้จะเป็นสีเขียวอยู่เพราะว่า วันนี้ยังเป็นสีเขียวเนาะแต่ แต่ก็ เดี๋ยววันพรุ่งนี้มันก็จะกลายเป็นสีเหลืองเหมือนกันนะครับเพราะว่า เราต้อง refresh ก่อนเนาะ ถ้าข้อมูลไม่อัปเดตแล้วก็ refresh นะครับ ตอนนี้เป็นสีเขียวอยู่ โอเค เพราะว่า ถ้าเป็นสีเขียวก็คือวัน starting phase ก็คือวันวันนั้นแหละคือวันที่เราลงลงข้อมูลนะครับก็เป็นคนไข้รายใหม่นั่นแหละครับ โอเคแต่พอดีเราไป follow up ก่อนเนาะ มันก็เลยให้เป็นสีเหลือง ทีนี้ก็มาดูกราฟนะครับก็จะขึ้นมาเนาะ โอเค ประมาณนี้เนาะ ดูเคสอื่นก็ได้อย่างเคส มาดูเคสอารีเนาะ อารีอย่างเงี้ยนะครับ อารีประมาณสิบสองนะ เราอยากดูสมพร สมพรติดตามสองครั้งละ อารมณ์ สมหญิง เราสามารถที่จะดู ดูเทรนด์ของ status ของคนไข้ได้นะครับ ปิติอ่าอย่างเงี้ยปิติก็เต็มยี่สิบละ ชูใจ อ่าชูใจแสดงว่าชูใจยังยังไม่ได้ลงข้อมูล บี ไอ Regis กับ บี ไอ Discharge อ๋อลงละแต่ว่ายังไม่ทราบ เดี๋ยวผมใส่เข้าไปเจ็ดละกัน อ่ะปึ๊บ บี ไอ ลดลง ชูใจ อ่ะ ชูใจ บี ไอ ลดลง ติดตามไปแล้ว หนึ่งครั้งอย่างเงี้ยเนาะ โอเค นะครับ อ่า ต่อมานะครับ สรุปรายงานเนาะ สรุปรายงาน แล้วก็ ปึ๊บ ให้เลือกเขตรับผิดชอบนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะเลือกเฉพาะสกลเนาะ มีสกล ส่วนใหญ่เป็นกุดบากใช่ไหมครับ กุดบาก อ่ะส่วนใหญ่เป็นกุดบาก ก็จะเป็น มันก็จะมากองมาเฉพาะกุดบาก ถ้าเป็น นิคมล่ะ นิคมน้ำอูนอย่างเงี้ย มีหนึ่งคนเนาะ เราก็สรุปรายงานปึ๊บ มันก็จะเป็น Excel ขึ้นมาให้เรา มันก็จะเป็นสรุปเป็น เป็นภาพรวมนะครับ ก็จะมีแค่ชื่อคนไข้ กลุ่มโรคนะครับ แล้วก็ เขตรับผิดชอบ วันที่ลงทะเบียนเข้าเกณฑ์ ไอ เอ็ม ซี ผลการ การติดตามผลการประเมิน บี ไอ เนาะ นะครับ แต่ถ้ามีเยอะๆ คนไข้เยอะๆ ก็จะอยู่ ก็จะเรียงมาเรื่อยๆเนาะ นะครับ เดี๋ยวเรา ดึงทั้งหมดสรุปรายงาน เราเอากุดบาก กุดบากมีเยอะๆเนาะ สรุปรายงานนะครับ ไอ้เนี่ยกุดบาก เนี่ยกุดบาก ก็จะมีผล บี ไอ ผลการติดตามจำนวนครั้งที่ติดตามว่าติดตามหนึ่งครั้งติดตามสองครั้งหรือไม่ได้ติดตามนะครับ เข้าเกณฑ์ ไอ เอ็ม ซี หรือเปล่านะครับ นะแล้วก็อันนี้เป็นระยะ ระยะระยะศูนย์คือระยะ starting phase เนาะหนึ่งคือ หนึ่งคือสีเหลืองก็คือ continuing phase สองกับสาม สองนี่เป็น ending phase นะครับแต่สามนี่ ก็จะเป็นคนไข้เสียชีวิตนะครับ ในส่วนของสถานการณ์อ๋อ เราสามารถที่จะกรองได้เนาะกรองเป็นกลุ่มโรคได้นะ นะครับกรองเฉพาะ กรองเฉพาะ ที บี ไอ อย่างเงี้ยเป็นต้น กรองเฉพาะ spinal cord ก็ได้ หรือว่ากรองเฉพาะ ไอ เอ็ม ซี ก็ได้ ผมจะเอา stroke stroke ทั้งหมดนะ แล้วก็ไม่ใช่ ไอ เอ็ม ซี มีเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เลือกเขตรับผิดชอบ สามารถที่จะเลือกเป็นปีได้เนาะ ปีหกสี่ไม่มีปีหกห้า มีสอง ปีหกหกไม่มีเนาะ นะเอา ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เดือนได้เนาะเอาเดือน จะเอาเดือนไหนเป็นต้น เดือนเมษาอย่างเดียวเนาะ เนี่ย เดือนมิถุนายนอย่างเดียวก็ได้ เลือกเป็นเดือนก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่เราก็จะเลือกเป็นปีด้วยเป็นเดือนด้วยนะครับ เนาะ แล้วก็อันติดตามไปแล้วสองครั้งนะครับใช้ชีวิตเนาะ ต่อมานะครับก็เป็นสถานการณ์เนาะแล้วก็มาคลิกตรงนี้ มันก็จะเป็นแดชบอร์ดสถานการณ์ผู้ป่วยเนาะ อันนี้มันอาจจะยัง ว่ามี total ทั้งหมดเจ็ดรายนะครับ บี ไอ อาจจะต้อง refresh ก่อนนะครับ คือถ้าข้อมูลมัน มัน error เนาะเราก็ refresh ก่อนเนาะ ถ้า refresh ปุ๊บข้อมูลมันจะแบบ ขึ้นมาชัดมากขึ้นนะครับก็จะเห็นข้อมูล มี อย่างเงี้ยนะครับ อ๋ออันนี้มันเป็นลิงก์จากอันเก่า แต่ข้อมูลมันก็จะเป็นแดชบอร์ดอย่างนี้นะครับว่า สามารถเลือกข้อมูลดูช่วงเวลาได้ นะครับ มี แยกโรงพยาบาลได้ด้วยนะครับแล้วก็ลองเล่นดูนะครับผล บี ไอ ผลการติดตาม แยกเป็นร้อยละเปอร์เซ็นต์ให้นะครับ ประมาณนี้ นะ นะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับฟังก์ชัน การใช้งาน Program Smart IMC นะครับเวอร์ชันใหม่เนาะ ก็คือใช้งานง่ายขึ้นนะครับสะดวกมากขึ้นนะครับ ก็ รวดเร็วนะครับก็จะเสียเวลาโหลดครั้งเดียวหลังจากนั้นก็จะรวดเร็วมากนะครับ โอเคครับ หากมีข้อติชม ยังไงก็ สามารถที่จะแนะนำมาได้นะครับจะคอยปรับปรุงไปเรื่อยๆครับสวัสดีครับ